หลายท่านคงทราบกันแล้วนะคะว่าสำหรับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟส สอง นี้ ทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้ตรวจสอบเช็คสิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก่อนที่ทางกระทรวงการคลังนะคะ จะมีการโอนเงินให้กับทุกท่านที่มีการผ่านเกณฑ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะ ก็ต้องผ่านเกณฑ์การตรวจสอบสิทธิ์และคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟส สอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับแอดมินบายดอกหญ้า channel ค่ะ จากที่มีข่าวรายงานออกมานะคะว่ากระทรวงการคลังนั้นจะเปิดให้ตรวจสอบเช็คสิทธิ์สำหรับผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟส สอง ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั้น เฝ้ารอคอยกันอยู่นะคะ และแอดมินจะพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบคุณสมบัติสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟส สอง นี้กันนะคะ โดยนะคะคุณผู้ชมนั้นจะเป็นผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน สอง มีสัญชาติไทยสามีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นนะคะ สอง มีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และมีเงินฝากทุกบัญชีธนาคารรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่คิดว่าท่านนั้นผ่านเกณฑ์ทั้งรายได้แล้วก็เงินฝากนะคะ และอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนั้นก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเร่งดำเนินการผูกพร้อมเพย์นะคะ บัญชีธนาคารกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรอรับเงินที่จะโอนจากกระทรวงการคลังค่ะสำหรับผู้ที่ไม่สามารถนะคะเดินทางไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้อย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ทางรัฐบาลนั้นจะหารือเกี่ยวกับหัวข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะสามารถโอนเงินไปที่บัญชีบุคคลอื่นได้หรือไม่ค่ะ ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะคะ เพียงแต่ผู้ที่สามารถเดินทางไปผูกพร้อมเพย์ได้นั้นก็ขอให้คุณผู้ชมเร่งดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ และตรวจสอบบัญชีของท่านให้ดีนะคะว่าสามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่ค่ะ แต่หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะไม่สามารถผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็อย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะ ทางกระทรวงการคลังนั้นจะยังมีการโอนซ้ำอีกทั้งสิ้น สาม ครั้งค่ะ เป็นการเผื่อเอาไว้ในกรณีตกหล่นนะคะ และก็เพื่อกลุ่มที่จะอุทธรณ์ตอนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์นั่นเองค่ะและสำหรับกลุ่มเฟส สาม นะคะ ก็คือกลุ่มบุคคลทั่วไปที่อายุต่ำกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์ลงมานะคะ ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้นะคะ หากท่านตรวจสอบเช็คสิทธิ์แล้วผ่านนะคะ กลุ่มนี้จะได้รับเงินนะคะในเดือนเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ซึ่งจะเป็นไตรมาสที่สองของปีนี้ค่ะ เนื่องจากว่านะคะเฟสที่สามนี้จะไม่ได้รับเป็นเงินสดเหมือนเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสองนะคะ จะได้รับเป็นเงินดิจิทัลที่จะต้องใช้จ่ายผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการค่ะ สำหรับกลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ ข้อมูลปัจจุบันนั้นยังไม่มีความชัดเจนจากทางภาครัฐนะคะ ว่าจะมีกำหนดการให้เปิดลงทะเบียนได้เมื่อใดนะคะ แต่ล่าสุดนั้นท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้เคยชี้แจงเอาไว้ว่าสำหรับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นจะหารือกันอีกครั้งในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ซึ่งก็ต้องรอจากทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าจะมีการหารือเรื่องนี้กันเมื่อไหร่นะคะ และจะได้ความชัดเจนในการลงทะเบียนเมื่อไหร่นั้น หากข่าวสารส่วนนี้แอดมินทราบจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบในทันทีเช่นเดียวกันค่ะ ณ เวลานี้คุณผู้ชมนั้นให้ความสนใจกับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในเฟสสอง แล้วก็เฟสสาม และสำหรับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และนี่ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลจากทางแอดมินนะคะ ถึงคุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ